ขนมจีนค่ะเดี๋ยวเรามาหยิบผักกันเลย หยิบผักกันเลยนะคะ หยิบถั่วงอก มีถั่ว ผักเยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง ผักกระเฉดแล้วก็มีกะหล่ำปลีนะคะ ผักเลยแล้วก็ จ้าขอบคุณค่ะ เอาผักที่เราชอบได้เลยนะคะ หัวปลีก็มีค่ะ หัวปลีหัวปลี อย่างละนิดละหน่อยนะ นะคะ หยิบผักแล้ว เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ แม่โจ้จะกินเป็นกะทินะคะน้ำยากะทินะคะ ไปค่ะไปทานด้วยกันเลยค่ะได้แล้ว ได้แล้วค่ะไปทานด้วยกันเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องคะมาทานด้วยกันได้เลยจ้ามาแซ่บๆนะแม่โจ้ค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าจ้ะพี่น้องแซ่บๆเลย อืม แม่โจ้ใส่ผักเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะ ผักเรียบร้อยแล้ว มาค่ะมาแซ่บๆนะแม่โจ้ค่ะ เป็นขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่จ้ะพี่น้องเบิ่ง ตีนไก่ยั่วๆค่ะ คนๆเลยจ้ะพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆน้ำแม่โจ้ น้องมากินน้ำแม่โจ้เด้อค่ะป๊าดตีนไก่ยั่วๆมาค่ะ มาแซ่บๆน้ำแม่โจ้ผักก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะมาเด้อมาแซ่บๆน้ำกัน น้ำข้นๆเด้อจ้ะพี่น้อง แม่โจ้ก็สิเทิงเบิ่งกล้องหน้ากล้องหลังเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ถ่ายเองเนาะค่ะ กินไปน้ำ <laughs> อืมแบบ มาค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่อร่อยมาก ตีนไก่อวบๆเลยพี่น้องจ้ะ น้ำนัวมากอร่อย ค่ะพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาแม่โจ้แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ อืม มันก็แนมบ่เห็นอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แนมบ่เห็นจาน แซ่บนำกันค่ะ อืม ขาไก่ไหมค่ะบวบๆมาได้ค่ะกินนำกันกับแม่โจ้แซ่บๆผักก็เยอะๆนะคะ ผักนี่จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะพี่น้อง อืม ลูกชิ้นปลาก็มีค่ะ จุกๆเลย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน ตีนไก่อวบๆจ้าพี่น้อง ขนมจีนเจ้านี่อร่อยอยู่ค่ะกับผักกะหลายพร้อม ผักจะเป็นลักษณะผักบุฟเฟ่ต์จ้ะพี่น้องจ้ะ อืมครับ ลูกชิ้นปลาก็จุกๆค่ะพี่น้อง มาเด้อขนมจีนค่ะ ขนมจีนอร่อยอร่อยค่ะแซ่บๆน้ำแม่โจ้ค่ะพี่น้องจ้ะ ตีนไก่อวบๆเลย ตีนไก่อวบๆจุกๆเลยค่ะ แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆน้ำกัน เติมผักอีกได้นะคะพี่น้อง เติมผักอีกเติมผักอีก ขาไก่กระจุกจุกพี่น้องค่ะคุณ เด้อมาแซ่บๆน้ำมัน ก็จะมีเสียงพัดลมในเด้อค่ะข้างๆเนาะพี่น้องจ้ะ ขาไก่เขาเจาะให้กระจุกจุกพี่น้อง มาขายังไง มาเด้อค่ะแซ่บๆขาไก่จุกมากเลยค่ะพี่น้องจ้ะ แซ่บๆน้ำแม่โจ้ค่ะ เติมผักได้อีกพี่น้องแม่โจ้เขาเติมผักอีก มีหัวปีด้วยนะคะ อร่อยมากเลย บรรยากาศโดยรอบนะพี่น้อง ที่ประจำนะคะพี่น้อง ร้านจะอยู่มุมนี้ร้านที่สอง ทุกคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะช่วงบ่ายแล้วนะที่แม่โจ้มา โอเคค่ะพี่น้องค่ะ กินต่อให้อิ่มเลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ไก่หยั่วๆขนมจีนแซ่บๆค่ะพี่น้องมาเด้อ ลูกชิ้นปลาก็มีค่ะ ตีนไก่เขาให้จุกมากค่ะพี่น้อง ให้สองเลยอันใหญ่ อืมแซ่บหลาย ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้แม่โจ้กะ พามากินขนมจีนเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่อร่อยอร่อยเนาะค่ะแซ่บๆขอบคุณทุกการติดตามรับชม ทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ที่เข้ามา รับชมแม่โจ้นะคะแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆด้วยค่ะฝากช่องน้อยๆของแม่โจ้ Channel ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ที่พี่น้องบ่ถิ่มบ่ป๋าช่องน้อยๆของแม่โจ้ Channel ด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบพระคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย